นี่โชว์ ทรงผมนิดหน่อย เป็นครั้งแรกที่ ใส่กิโมโนแบบฟุริโซเดะนะคะก็ ว้าวหนาวตอนนี้ 7 องศานะคะ เราก็กำลังจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ลวดลายกิโมโนในร้านสวยมากสวยทุกตัวแล้วมาให้เราเลือกเองตามอิสระอีกโอ้โหแบบยากมากเลยอะ ทำข้อสอบยังง่ายกว่านี้อีกอะ เลือกไม่ถูกอะชอบ มันดูเลอค่า งดงามไปหมดอยากลองทุกแนวเลยแต่ชีวิตต้องเลือก แอบพาทัวร์ร้านนิดนึงนะคะเขามีกิโมโนแบบให้เลือกเยอะมากแล้วก็ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้เราเลือกโซนนี้นะคะเป็นกิโมโนแบบฟุริโซเดะแขนยาวแบบนี้นะคะซึ่งอายุอย่างเราจริงๆแล้วก็ถ้าทั่วไปก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะคะตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นแต่เราเป็นนักท่องเที่ยว แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะดูหลังพี่อากินะคะสวยงามนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะไปบอทด้วยกันละ ไม่รู้แหละว่าเขาจะพาเราไป ถ่ายรูปที่ไหนแต่เราก็ตามๆเขาไป <laughs> เราเชื่อมือเขานะคะ แต่งออกมาสวยขนาดนี้แล้วก็ลูกค้าเยอะมากนะคะต้องเป็นร้านที่เชี่ยวชาญแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกอย่าง โอมาคาเซ เราเริ่มเข้าสู่ย่านที่มีนักท่องเที่ยวกันเยอะๆแล้วนะคะ นี่ก็คือน้องข้าวน้องข้าวเป็นสวัสดีค่ะ
ใครมาร้านนี้ต้องติดต่อข้าง
แล้วก็ ใช่ค่ะต้องติดต่อน้องข้าวนะคะ
เรียนมาได้เลยค่ะ
ร้านใหญ่ร้านใหญ่ร้านใหญ่นะคะ แล้วทางฝั่งนี้นะคะก็คือตากล้องของเราคุณคัตสึยะ
คุณคัตสึระ
คัตสึระคุณคัตสึระนะคะน่ารักมากเดี๋ยวถ่ายติดเขาจะว่าไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
อ๋อที่เขาหยุดถ่ายกันเพราะมันมีสกายทรีอยู่ข้างหลังฉันก็
อย่างนี้นี่เองมีสกายทรีอยู่ข้างหลัง เข้าสู่วัดแล้วนะคะ อ๋อเราเข้าอีกทางหนึ่งนะคะปกติเราจะไม่ได้เข้าทางนี้เราจะเข้าทางประตูฟ้าผ่า <laughs> อันนี้เราก็เข้าอีกด้านหนึ่งบ้านนะคะอากาศหนาวไม่รู้ตอนนี้อีกกี่องศาแล้วเมื่อกี้ตอนก่อนเข้าร้านไปประมาณ7องศา อากาศอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ลม หนาวลมเนี่ย เราเดินผ่านทางเข้าวัดกันสักหน่อย ไหนๆก็มีโอกาสใส่กิโมโนแล้ว ถ่ายตอนพาเดินละกัน พาเที่ยว <laughs> โอ้ ตรงนี้นะคะ โอ้โห กลิ่นธูป ตอนนี้เข้ามาอยู่แถวบริเวณวัด
ถูกต้องค่ะกลิ่นธูปเต็มเลยค่ะณจุดนี้
ให้ feeling เหมือนวัดอรุณเนาะ
โอ้โห
ตอนที่แบบ
อรุณเลยเหรอ
<laughs> ไม่หมายถึงการแบบมาถ่ายรูปแบบนี้
อ๋อโอเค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  ถูกต้องค่ะก็ถ้าอยู่เมืองไทยถ่ายวัดอรุณก็มาญี่ปุ่นก็มาอาซากุสะเซนโซจินะคะ
ใช่ มาวัดอาซาใช่ค่ะ
ณจุดนี้ค่ะ ลูกไม้สวย
เนาะลูกไม้สวย
มันขึ้นกล้องมาก
ใช่ มันเหมือนพอเป็นสีขาวแล้วมันเป็น
เขามีคนใส่ชุดอินโดมาถ่ายด้วยแล้วเธอ
reflect ว้าว ตอนนี้นะคะแบบว่า นักท่องเที่ยวมากมายนะคะ อันนี้เบื้องหลังของเรานะคะ <laughs> ฝั่งนี้
เบื้องหลังจะประมาณนี้นะคะ
ส่วนคนนี้นะคะจะเป็น
ถามเขารอมุมอยู่รอมุมอยู่
ช่างภาพนะคะใช่เขารอมุมอยู่นะคะ ย้ายที่แหละ <laughs> มี prop ด้วยนะ พาเดินชมสวน ตรงที่เป็นศาลเจ้า แอบเสียบโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ <laughs> เพื่อภาพที่สวยงามเราต้องเอาหน้ากากปิดไว้ <laughs> หรือเปล่า <laughs> โอ้ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย bye bye วัดเซนโซจินะคะ วัดดังของอาซากุสะกำลังจะเดินกลับร้าน เดินยากนิดนึง ลอดประตู เป็นทริปที่สนุกดี โอ้